เด็กโฮมสคูลทำอะไรกันบ้างไปดูกัน สวัสดีค่ะ แม่โบนะ คุณแม่ลูกสองที่มีลูกโฮมสคูลค่ะ เราโฮมสคูลกันมาปีนี้เข้าปีที่ 3 แล้วนะคะ โฮมสคูลกันตั้งแต่พี่ออมสินอนุบาล1จนตอนนี้พี่ออมสินอนุบาล3 6 ขวบแล้วค่ะ บ้านเราการเรียนการสอนจะเน้นไปที่การทำกิจกรรมนะ จะเป็นการเรียนรู้ผ่านการเล่นค่ะ ในแต่ละสัปดาห์แม่โบก็จะไปหากิจกรรมสนุกๆนะมาเล่นกับเขาค่ะ บางทีก็จะเจอกิจกรรมสนุกๆใน TikTok ก็จะ save เก็บไว้นะ หรือว่าในแอปแดงแอปฟ้าอะไรแบบนี้ค่ะ แต่ว่าแม่โบไม่ใช่คนที่สอนน้องทั้งหมดนะคะ น้องเนี่ยก็จะมีการไปเรียนข้างนอกบ้าง มีครูมาสอนที่บ้านบ้าง แล้วก็จะมีการเรียนออนไลน์บ้างนะคะ แต่ว่าก็จะไม่เยอะนะ เพราะว่าน้องเขายังเด็กไม่อยากจะเน้นไปที่หน้าจอมากค่ะ นอกจากการเรียนรู้ผ่านการเล่นแล้วนะ บ้านเราก็ยังสอนเรื่องของการทำงานบ้านแล้วก็ความรับผิดชอบเนาะ อย่างเวลาทานเสร็จก็จะสอนให้เขาล้างจานของตัวเอง แล้วก็ซักผ้าหรือว่าซักรองเท้าอะไรอย่างเงี้ย ก็จะพยายามฝึกให้เขาทำเองนะ เพราะว่าเด็กโฮมสคูลเนี่ยเขาจะมีความยืดหยุ่นในด้านของเวลาค่อนข้างสูงนะ ก็เลยต้องสอนเรื่องระเบียบวินัยไปพร้อมๆกันด้วยค่ะ ส่วนกิจกรรมข้างนอกหรือการเรียนรู้โลกกว้างเนี่ยเราก็ทำอยู่ตลอดเลยเนาะ ก็มีทั้งการที่เราไปเที่ยวข้างนอกกันไปพิพิธภัณฑ์อะไรแบบเนี้ยค่ะ สถานที่ต่างๆ เพื่อไปเรียนรู้ชีวิตข้างนอกเนาะ แล้วก็ไปทำกิจกรรมร่วมกับเพื่อนๆด้วยนะ เอาจริงๆบ้านเราเนี่ยมีสถานที่ให้ทำกิจกรรมเนี่ยเยอะมากเลยนะ มีทั้งแบบทั้งฟรีแล้วก็เสียเงินเนาะ แล้วก็แคมป์ต่างๆเนี่ยก็เยอะมากเลยนะ มีทั้งฟรีแล้วก็เสียตังค่ะ อย่างอันนี้เราก็ไปออกกำลังกายที่สวนรถไฟนะ แล้วก็ไปแวะชมผีเสื้อที่อุทยานผีเสื้อค่ะ หรือจะไปปั่นจักรยานที่สนามเจริญสุขมงคลจิตก็ได้นะ อันนี้ก็ฟรีเหมือนกันค่ะ ไม่เสียเงิน เรื่องโฮมสคูลแล้วจะกลัวไม่มีเพื่อนเนี่ยไม่ต้องกังวลเลยนะคะ ถ้าเราพาน้องไปทำกิจกรรมข้างนอกบ่อยๆ ไปทำกิจกรรมร่วมกับเพื่อน หรือว่ามีการเรียนการสอนกับคุณครูเนี่ย น้องก็จะเรียนรู้การเข้าสังคม มารยาทต่างๆ แล้วก็กฎระเบียบต่างๆ ได้แน่นอนค่ะ